อยากผอมนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง พอคิดจะเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็มีปัญหารู้สึกว่าเราจะขาดสิ่งที่เราเคยกิน สิ่งที่เราเคย ชอบเนาะ คุณครูวีเจอน้องๆคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่น้องๆ เป็นน้องท่านหนึ่งที่เราเจอเนาะ ก็เป็นวัยทำงานประมาณเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ทักน้องเข้าไปนะคะ ถามว่า เฮ้ย น้องอยากผอมหรือเปล่านะคะ เขาเป็น พยาบาลเนาะที่ทำงานอยู่ในที่ทำงานของคุณครูวีนี่แหละ พอดีตอนนั้นนะไปเฝ้าคุณพ่อแล้วก็เจอน้องเขานะคะ น้องเขาก็บอกว่าอยากผอมค่ะ แต่ว่าก็ยังอยากกินกาแฟเย็นอยู่นะคะ มันจะทำได้เหรอนะคะ ทีนี้การที่เราเนี่ยไม่สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากความกลัวว่าถ้าเรานะคะเริ่มต้นด้วยการลดน้ำหนัก เราจะต้องตัดสิ่งที่เราชอบ เราจะต้องตัดขนม เราจะต้องตัดกาแฟเย็น เราจะต้องตัดของหวานออกนะคะ พอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนาะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการลดน้ำหนักครั้งนี้มันจะต้อง ไม่สนุกแน่นอน มันจะต้องมีความทุกข์แน่นอนนะคะ พอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บ สมองของเราจะสั่งการเลยค่ะว่าไม่ต้องไปทำหรอกนะ มันไม่สำเร็จหรอก อยู่เฉยๆก็ดีแล้ว อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ได้กินของอร่อยด้วยนะคะ แต่วันนี้คุณครูวีอยากจะแบ่งปันเทคนิคนี้ให้ฟังนะคะว่าถ้าเราอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็อยากให้สำเร็จนะคะ เราต้องเริ่มต้นด้วยการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในชีวิต ไม่ใช่การตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปในชีวิตนะคะ วันนี้สมมุติว่าเราเป็นคนที่ชอบกินกาแฟเย็นเนาะ เราชอบกินกาแฟเย็นมากนะคะ ซึ่งเราก็รู้เนาะว่ากาแฟเย็นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นศัตรูอย่างตัวฉกาจของการลดน้ำหนักเลย เพราะมันมีทั้ง แป้ง มีทั้งน้ำตาล มีทั้งไขมันนะคะ แล้วก็กินเติมเข้าไปได้แบบพลังงานมหาศาลเลย แล้วก็หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วเรายังสามารถเติมมันเข้าไปได้อีก ทั้งๆที่เรารู้แต่เราก็ทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่คุณครูวีจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือว่าให้เราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งใจกับตัวเองว่าสมมุติว่าในมื้อเนี้ยนะคะ วันนี้เราตั้งใจที่เราจะกินอาหารดีๆล่ะ เราจะตั้งใจที่จะกินข้าวกล้อง โอเค เราก็กินข้าวกล้อง กินของดีๆเข้าไปก่อน แล้วเราก็ค่อยจัดลำดับนะคะ กินขนม กินของที่ไม่ดีเนี่ยไว้ลำดับท้ายๆ แล้วเราก็ค่อยๆฝึกตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการเติมหรือการเพิ่มสิ่งที่ดีๆเข้าไปในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการตัดเมื่อไหร่นะคะ เราจะรู้สึกอึดอัดใจ แล้วเราจะรู้สึกได้ถึงความไม่สนุก ได้รู้สึกได้ถึงความทุกข์เลย แล้วเส้นทางในการลดน้ำหนักเนี่ยมันจะไปได้ไม่ถึงนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักแบบเชิงบวกเนาะ ค่อยๆเพิ่มสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตนะคะ ค่อยๆเพิ่มการดื่มน้ำเข้าไป การกินผลไม้เข้าไป ค่อยๆเพิ่มเรื่องของการกินเป็นมื้อๆเข้าไป จากเดิมเคยกินวันละ5มื้อ6มื้อก็ลดเหลือวันละ 4 มื้อ 3 มื้อนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับไปวันละนิดวันละนิดนะคะ เพิ่มเติมสิ่งดีๆเข้าไป อันนี้มันเป็นวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ บรรลุ หรือว่าสำเร็จตามเป้าหมายได้ แต่ว่าถ้าการเริ่มต้นด้วยการตัดเลยนะคะ คุณครูวีบอกได้เลยว่าโอกาสที่สำเร็จเนี่ยมันยากมากเลย เราก็สามารถลองนำไปใช้ได้นะคะ วิธีการนี้ก็คือ มันมีความเป็นไปได้ เพราะว่าคนที่สำเร็จนะคะ เขาสะสมสิ่งดีๆนะคะ วันละเล็กวันละน้อย วันละ 1-2% เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักนะคะ ไม่ได้กระโดดขึ้นไปห้อยโหนไฟนะคะ หรือว่าออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งวันละ 1,000 กิโลแคลอรี่นะคะ แบบนั้นไม่ได้ทำให้เราผอม แต่มันเกิดจากการสะสมสิ่งเล็กๆ สะสมการกินที่ดี สะสมการดื่มน้ำที่มากพอ สะสมการเว้นช่วงการกินที่ดีพอ จึงทำให้เราเนี่ยมีหุ่นดี วันนี้ใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ลองเริ่มต้นเลือกทำอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยสะสมไปเรื่อยๆ วันละเรื่อง วันละเรื่อง แต่ไม่ต้องตัดอะไรออกค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าหันกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน 1 เดือน ใน 1 สัปดาห์ หรืออีก 1 ปี คุณจะพบความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณแบบอย่างมหาศาลเลยค่ะ วันนี้คุณครูวีแบ่งปันเทคนิคไว้ประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะ ใครมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆ แม่ๆวัย 40 บวกนะคะ ทิ้งคำถามไว้ได้เลย คุณครูวีจะมาตอบไว้ให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ